เราอยู่ในยุคแห่งความไม่รู้ คนเปลี่ยน ผู้นำต้องเปลี่ยน The Invisible Leader ผู้นำล่องหน คู่มือผู้นำและนักธุรกิจแห่งศตวรรษ ยี่สิบเอ็ด โดยผมเคนนครินทร์ วรรณกิจไพบูลย์ นี่คือหนังสือที่เป็นเหมือนบทสรุปการพัฒนาความเป็นผู้นำจากผู้นำตัวจริงเสียงจริง หลายร้อยชีวิตของประเทศไทยที่หาอ่านที่ไหนไม่ได้ มีเครื่องมือในการเรียนรู้ด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะเป็น Checklist Key Takeaway Framework เหมาะสำหรับทุกคนที่อยากจะพัฒนาตัวเอง พร้อมเปลือยเบื้องหลังการปั้น The Standard ที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ความล้มเหลว รอยยิ้ม และคราบน้ำตา ที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน เป็นเจ้าของหนังสือ The Invisible Leader ผู้นำล่องหนก่อนใครได้แล้ววันนี้ครับ
วันนี้ชวนมาผูกคำง่ายๆเข้าด้วยกันเป็นวลีหรือว่า phrase เพื่อเป็นการช่วยฝึกฝนให้คนที่มีปัญหาครับว่าก็รู้ศัพท์เยอะนะแต่ว่าเอามาผูกร้อยให้เป็นใจความได้เนี่ยยังไม่ค่อยจะทันใจเท่าไหร่ยังไม่ต้องเป็นประโยคยาวๆนะครับวันนี้เอาแค่เป็นวลีก่อนก็คือเป็นกลุ่มคำอ่ะตัวอย่างเช่นหมาดำตัวใหญ่คืออะไรครับ A big black dog อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็เป็นการหัดดึงศัพท์ที่มีเนี่ยออกมาใช้ได้ดีมากๆเลยนะครับแต่ว่าก่อนอื่นครับทุกคนครับ K N D Language Cafe Cycle เจ็ด ประจำเดือนมีนาคมนี้เปิดบริการแล้วนะครับใครอยากจะชวนหาเพื่อนคุยเป็นภาษาอังกฤษนะครับ Speaking Buddy ของเราก็เตรียมพร้อมชวนคุณคุยเป็นภาษาอังกฤษ สามสิบ นาทีเต็มต่อเซสชันนะครับรับสมัครตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงมันเต็มอ่ะก็คือสล็อตเวลาเต็มปั๊บก็ปิดรับสมัครนะครับซึ่งก็จะมีประมาณนะฮะห้าสิบ session หรือว่า ห้าสิบ สล็อตมาก่อนได้เลือกเวลาก่อนได้เลือกวันก่อนด้วยนะครับเราจะให้ทุกคนเนี่ยได้มีประสบการณ์ในการใช้ภาษาอังกฤษกันมากขึ้นโดยการพูดคุยนี่แหละนะครับเอาโอกาสในการใช้บางทีเนี่ยมันหาไม่ได้เพื่อนคุยอยู่ที่นี่แล้วที่คำนี้ดีนะครับใครสนใจกดปุ่ม join เข้าร่วมเป็น K N D Member ประเภท The Clan ได้เลยแล้วมาเจอกันนะครับอ่าพร้อมแล้วสำหรับ fifty-five phrases เรามาลับสมองกันดึงศัพท์ที่มีในตัวออกมาใช้ให้เร็วที่สุดนะครับประโยคที่หนึ่งครับทิ้งเอาไว้บนโต๊ะทิ้งเอาไว้บนโต๊ะ Leave it on the table. Leave it ทิ้งไว้ on the table. Leave it on the table. ถ้าอยากจะบอกว่าวันนี้ท้องฟ้ามันมืดครึ้มนะมันไม่มีแดดอะไรเงี้ยพูดว่าไงครับ ท้องฟ้ามืดครึ้ม ไม่มีแดด gloomy day gloomy ก็คือมีความมืดอารมณ์แบบหม่นในอารมณ์ด้วย gloomy นะครับ gloomy day หรือว่า gloomy weather ชวนให้มีความรู้สึกหดหู่หรือเศร้านิดนึงประมาณนั้น เนื่องจากมันครึ้ม มันไม่มีแดด ไม่มีความสว่างสดใสนะครับ ฝนปรอยๆครับ ฝนปรอยๆ ปรอยๆคืออะไร แปลก่อน ก็แปลว่าตกไม่หนักใช่ไหมฮะ ไม่หนักคือเบา light rain light rain หรือถ้าเกิดจะพูดเป็นหนึ่งคำเลย เคยได้ยินคำนี้ไหมครับ drizzle drizzle D R I Z Z L E drizzle ก็คือฝนปรอยๆ ลมแรงครับ ลม แรง แปลตรงๆได้เลยนะฮะ strong wind strong wind หรือจะบอกว่า it's windy ก็ได้ ก็คือมีลมพัด ลมค่อนข้างแรงนะครับ แต่ถ้าเป็นลมเย็นสบายนึกออกไหมครับ มีลมเหมือนกันแต่ว่ามันแบบ พัดกันแบบตัวกระจุยหัวกระจุยขนาดนั้น ลมเย็นสบาย โชยมา เบาๆ เราอาจจะบอกว่ามัน nice and breezy breezy ก็คือสบายสบายมีลมโชยๆ nice and breezy ลมเย็นสบายครับ วันจันทร์ตอนเช้าครับ เช้าวันจันทร์เราบอกว่า เยี่ยม Monday morning Monday morning Monday morning วันอังคารตอนกลางคืนครับ Tuesday night Tuesday night ตรงๆเลยนะครับ ถ้าพุธตอนบ่ายๆล่ะครับ ตอนช่วงกลางวันตอนบ่ายๆอย่างเงี้ย Wednesday afternoon Wednesday afternoon วันพฤหัสตอนบ่ายแก่ๆ มีแก่ๆ ตามมาด้วยนะครับ ก็คือประมาณสามกว่าสี่ ห้าโมงไปแล้ว ช่วงนั้น late Thursday afternoon late afternoon ก็คือบ่ายแก่นะครับ late Thursday afternoon วันศุกร์ตอนดึกดึกครับ ดึกดึกเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ตอนกลางคืนแล้วเนาะ แต่ดึกดึกไม่ใช่แค่ night แต่ต้องเป็น late night อ่า คล้ายๆกับบ่ายแก่ อันนี้ดึกดึกต้องเป็น late night late night Friday or late Friday night late night Friday or late Friday night วันเสาร์ตอนเช้าตรู่ครับ ไม่เช้าเฉยๆ ตรู่ด้วย ตรู่คืออะไรครับ เช้ามากๆใช่ไหม ตีห้า หกโมง เจ็ดโมงประมาณนั้น Early Saturday morning หรือว่า early morning Saturday ประมาณนี้ก็ได้ เมื่อกี้เรารู้จัก late night late afternoon นี่คือ early morning early morning เช้าตรู่นะครับ แต่ถ้าเป็นวันอาทิตย์ตอนสายๆล่ะครับ ใช้ศัพท์ที่เพิ่งได้ยินมาเมื่อสักครู่นี้เลยครับ ตอนสายๆก็คือเช้าแก่ๆ ถูกไหมครับ เออ late Sunday morning late morning ก็คือตอนสายๆครับ ถ้าอยากจะบอกว่าในบริเวณเมืองหรือว่าเมืองใหญ่ พูดว่าอะไรดีครับ ในเมืองอย่างเงี้ย In the city in the city ในเมือง หรือว่า in urban areas urban ก็คือเมืองนั่นเอง in urban areas หรือ in the city แล้วถ้าเกิดขยับออกไปขอบๆหน่อย ยังเมืองอยู่แต่ขอบๆเขาเรียกว่าอะไรครับ ชานเมืองเนาะ แถบชานเมืองพูดว่า In suburban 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 หรือ in the suburbs in the suburbs อันนี้คือแถบชานเมืองนะครับ เอาล่ะทีนี้ถอยไปอีก ไม่ได้อยู่ในเมืองแล้วครับ แต่เป็นเขตชนบทครับ ชนบทเรียกว่า In the countryside countryside หรือ in the rural areas rural R U R A L rural areas ก็แปลว่าชนบทนะครับ อ่านหนังสือครับ อันนี้ง่ายๆเลยฮะ read a book เยี่ยม read a book อ่านหนังสือนะครับ อ่านอย่างอื่นบ้าง อ่านใจนึกออกไหมครับ อ่านใจครับ read mind เราไม่บอก read heart เนอะต่อให้ heart มันคือใจก็ตาม แต่ว่า mind มันคือความคิดจิตใจ อ่านความคิดคนอื่น read mind อ่านใจนะครับ read mind มองตาครับ มองตาใครสักคน เราพูดว่า ไม่ see นะครับ ไม่ watch ด้วยครับ look ถูกต้อง look อะไรฮะ look into someone's eyes ก็ได้ มองเข้าไปในตาของใครสักคน หรือว่า look someone in the eye อันแรกมี s เพราะว่าเรามองเข้าไปในสองตาเขา แต่ว่าอันหลัง in the eye เป็นสำนวนนะครับ ไม่ต้องใส่ s เพราะฉะนั้น look into someone's eyes or look someone in the eye หาเรื่อง นึกถึงคนหาเรื่องออกใช่ไหม เขาอาจจะเรียกว่าหาทำก็ได้ หาเรื่อง หาทำวอน วอน หาเรื่องจริงๆนะ แกเนี่ย พูดอะไรครับ อ่าไม่ find story นะครับ ไม่ find story เพราะว่ามันมีบริบทของการหาความอะไรครับ วุ่นวาย หาความยุ่งยากหาปัญหาใช่ไหม เราใช้ว่า look for trouble look for trouble นั่นคือหาเรื่องหาทำอยู่สบายๆไม่ชอบนะครับ เส้นตรง เส้นตรง พูดว่า เส้นเฉยๆ ทุกคนน่าจะนึกออกนะ line ถูกต้องฮะ เส้นตรงล่ะครับ a straight line a straight line straight คือตรง แล้วถ้าเกิดเป็นเส้นแนวตั้งล่ะครับ ยังคงเป็น line แต่ขยาย line แล้วหมายถึงแนวตั้งคือ a vertical line vertical vertical นั่นคือแนวตั้งนะครับ a vertical line แล้วถ้าเป็นเส้นแนวนอนล่ะครับ ไม่มีอะไรเกี่ยวกับคำว่า sleep แน่นอนนะครับ แนวนอนครับ นึกถึงคำว่าเส้นขอบฟ้าออกไหมครับ อ่า horizon horizon ที่เป็น adjective ขยาย line อีกที แนวนอนครับ horizontal horizontal line เส้นแนวนอนนะครับ ไหนๆมาแล้วมาให้ครบเลยแล้วกันนะครับ แนวทะแยงมั่งครับ แนวทะแยงนึกออกไหมครับ A di a diagonal diagonal a diagonal line นั่นคือเส้นทะแยง จ่ายค่าเช่า verb to จ่ายค่าเช่าคืออะไรครับ จ่ายน่าจะนึกออกแล้วคือ pay ถูกไหม ค่าเช่าครับ the rent pay the rent ค่าเช่า มีสำนวนหนึ่งซึ่งหมายถึงการจ่ายค่านู่นค่านี่ ค่าน้ำค่าไฟค่าเน็ตนะครับ แล้วก็หมายถึงการหาเงินพอเลี้ยงตัวด้วยเป็นสำนวนด้วย เราจะบอกว่าอะไรครับ จ่ายค่านู่นค่านี้หรือยังมีตังจ่ายค่านู่นค่านี้หรือเปล่า pay เหมือนกันครับ pay the bill or pay the bills นะครับก็คือจ่ายบิลนั่นเอง ค่าต่างๆ อีกหนึ่งจ่ายครับ จ่ายคืนเงินที่เราไปยืมเขามา pay เหมือนกันครับ pay อะไรครับ จ่ายคืน pay back อ่ะ pay back อะไรครับ เงินที่เขายืมเข้ามาคืออะไรครับ pay back a loan L O A N ไม่ใช่ alone ที่แปลว่าตัวคนเดียวนะครับ a loan to pay back a loan loan L O A N เงินกู้เงินที่ยืมเข้ามา อ่ามาถึงสำนวนที่อาจจะดูดราม่านิดนึงนะครับ แต่หลายๆ คนรู้ว่าอยากทำหรือกำลังคิดจะทำเอาคืนหรือหรือแก้แค้นแฟนเก่า แก้แค้นแฟนเก่า เอาคืนแฟนเก่าทำอะไรกับเราไว้ ต้องทำกลับไปให้สาสม แฟนเก่าก่อน ไม่ระบุเพศ an ex ใช่ไหมครับ ex คือ ex girlfriend ex boyfriend okay so my ex แฟนเก่าของฉัน verb to เอาคืนคืออะไรครับ หรือแก้แค้น to get back at my ex get back at someone ก็คือไปแก้แค้น ไปเอาคืน สิ่งที่มันเคยทำกับเราไว้นะครับ get back at my ex เหตุการณ์ล่าสุด เหตุการณ์ล่าสุด พูดว่าอะไรดีครับ เหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นนี้มีอะไรบ้างอ่ะ uh, situation ใช่ไหมเหตุการณ์ ล่าสุดที่เพิ่งเกิดขึ้นคืออะไรครับ recent recent situation recent situation หรือถ้าเกิดเราจะพูดถึงแบบ เฮ้ย เหตุการณ์ล่าสุดเป็นยังไงบ้างเรื่องนั้นน่ะอ่าอาจจะเป็นเรื่องที่เรากับคนที่เราถามรู้กันว่าหมายถึงเรื่องนี้ ล่าสุดเป็นยังไงบ้าง อาจจะใช้คำว่า latest updates ก็ได้ถูกไหม อัปเดตล่าสุดเรื่องนี้คืออะไร latest updates กริยา to หักอก หักอกชาวบ้านก็ไปทั่วเลย พูดว่าอะไรดีครับ อ่าอกหักนึกออกใช่ไหม broken heart มีคนมา break อกเราใช่ไหมครับ ถ้าไปหักอกเขาอะไม่ broken แล้ว breaking ถูกไหมฮะ to break hearts breaking hearts ก็คือหักอกเข้าไปทั่วเลย แหกกฎครับ มีกฎกี่ข้อแหกหมด ใช้ verb ตัวเดียวกันกับหักเมื่อกี้เลยนะครับ หักอก แหกกฎ break breaking the rules breaking the rules แหกกฎนะครับ รักษาสัญญา พูดอะไรไว้ต้องทำตามนั้นนะ รักษาสัญญาคือ a promise คือสัญญานะครับ verb to รักษาคืออะไรครับ keep a promise keep a promise รักษาสัญญา อยากจะบอกเพื่อนว่าเฮ้ยอย่าเล่นท่ายากได้ป่าวะ จริงๆมันง่ายกว่านี้ได้นะทำไมต้องคิดให้มันซับซ้อน พลิกแพลงอะไรขนาดนั้น อย่าเล่นท่ายาก ภาษาอังกฤษคือ อ่าง่ายๆเลย keep it simple ใช่ไหมฮะ keep it simple simple คือง่ายแบบไม่ซับซ้อน keep it simple A B จบ ไม่ต้อง A B C D E F G O ท่ายากท่ายาก keep it simple keep it simple สำนวนทำผิดพลาดพูดว่าไงครับ ถ้าเป็นผิดพลาดทำในที่นี้คือ make make a mistake or make mistakes จะกี่ผิดพลาดก็ได้ make a mistake make mistakes นัดหมายครับ นัดหมายแบบวันเวลากี่โมงวันไหนมาเจอกัน ใช้คำว่า to make an appointment appointment ก็คือนัดหมายครับ make an appointment ทำให้เป็นเรื่องใหญ่ จริงๆ เรื่องมันนิดเดียว ต้องดราม่าเข้าไปใส่ไข่เข้าไปทำให้เป็นเรื่องใหญ่เข้าไป make เหมือนกันครับ make a big deal make a big deal out of something make a big deal ทำให้เป็นเรื่องใหญ่ หรือ make a fuss make a fuss F U S S make a fuss ทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องวุ่นวายขึ้นมา เครื่องบินขาไปครับ ขาเดินทางออกไปนอกประเทศเนี่ย เรียกว่าอะไรครับ มันคือเที่ยวบินเนาะไม่ใช่ตัวเครื่องบินจริงๆแล้วเนี่ยที่เราพูดถึงอยู่เนี่ยคือการบินออกไป outbound flight outbound flight แล้วก็ตรงข้ามครับ เครื่องบินขากลับครับ เที่ยวบินขากลับคือ inbound ตรงข้ามกันเลย outbound inbound flight จะบอกใครสักคนว่า อย่าสติแตก อย่าสติแตก Don't panic Don't panic อย่าสติแตก หายใจลึกๆ หายใจลึกๆ Take a deep breath Take a deep breath หายใจลึกๆครับ อยากจะบอกใครสักคนว่า ค่อยๆ ใจเย็นๆนะ อย่าหักโหม พูดว่าอะไรดีครับ ค่อยๆ ใจเย็นๆ Take it easy Take it easy อย่าหักโหมนะครับ หรือว่า chill chill out ก็ได้เช่นเดียวกัน Take it easy chill chill out คว้าโอกาส มีโอกาสดีๆผ่านเข้ามาต้องคว้าเอาไว้ครับ อันนี้ให้ใช้ได้สาม verb เลย ไม่ว่าจะเป็น verb to take verb to grab or verb to seize the opportunity opportunity คือโอกาสดีนะครับ take the opportunity grab the opportunity or seize the opportunity นั่นคือคว้าโอกาสครับ พยายามเปิดใจหน่อย เปิดใจหน่อยนะ พูดว่า Try to be อะไรครับ open minded open minded คือเปิดใจทำใจให้กว้างๆนะครับ Try to be open minded ไปร้านอาหารใกล้ๆเนี้ย ไปร้านอาหารใกล้ๆตรงเนี้ย ใกล้ๆตรงเนี้ยคืออะไรครับ near อ่าถูกต้อง แต่ถ้าเกิดอยากจะบอกว่าที่อยู่ใกล้ๆนี้ อยู่แถวนี้คือ nearby restaurant nearby restaurant go to the nearby restaurant ไปร้านอาหารใกล้ๆนี้กันเถอะ แวะร้านสะดวกซื้อครับ verb to แวะคือยังไงดี verb to แวะ คุ้นไหมครับ ร้านสะดวกซื้อหลายๆคนรู้แล้ว a convenience store a convenience store แวะคือ drop by drop by แวะแป๊บหนึ่ง drop by แสดงถึงการที่อยู่ไม่นาน ถูกไหมฮะ drop by a convenience store แวะร้านสะดวกซื้อครับ สำนวนต่อไปหวังว่าคงจะไม่เกิดขึ้นกับใครทั้งนั้นนะครับ โดนไล่ออกเป็นครั้งที่สามแล้วของปีนี้ เศร้าจัง โดนไล่ออกเป็นครั้งที่สามของปีนี้ครับ แปลจากหลังมาหน้าได้ครับ ปีนี้ this year อ่าได้ละ เป็นครั้งที่สาม ครั้งที่สาม third ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ three เนาะ ครั้งที่ for the third time for the third time for the third time this year เป็นครั้งที่สามแล้วนะของปีนี้ โดนไล่ออกคือ get fired ถูกต้อง get fired for the third time this year ไปหาอะไรดื่มกัน ไปหาอะไรดื่มกันครับ เพลินๆ เพื่อไปนั่งคุยกัน Let's อ่ะ เป็นการชวนเนาะ ไปทำอันนี้กันเถอะ Let's let's go get a drink let's go get a drink or let's go for a drink พูดได้ทั้งสองอย่างนะครับ Let's go get a drink let's go for a drink แต่ไม่ใช่แค่หาดื่มแล้ว มีเรื่องกลุ้มใจ ดื่มเฉยๆอาจจะไม่พอ แต่ต้องไปเมากันเถอะ ไปเมากัน ไม่เมาไม่เลิกราครับ ไม่ดื่มชิวๆแล้ว ไปเมากันพูดว่าไงดีครับ Let's go get drunk Let's go get drunk Go get drunk ก็คือไปดื่มจนเมาครับ อาจจะเป็นเพราะเหตุนี้หรือเปล่า เครียดเรื่องงาน เครียดเรื่องงานเกินไปหรือเปล่าหมู่นี้ พูดว่าไงครับ เครียดเรื่องอะไรสักอย่าง Stressed about work ใช่ไหม stressed เติม ed ด้วยนะครับ stressed about work เครียดเรื่องงาน คำนี้คล้ายกันแต่ว่าไม่มีอารมณ์ negative นะผมว่า จริงจังเรื่องงาน เป็นคนละคำกันเนาะ เครียดเรื่องงานก็เรื่องหนึ่ง จริงจังเรื่องงานก็อีกอย่างหนึ่ง จริงจังเรื่องงานคืออะไรครับ มันคือตั้งใจ มันคือ ไม่คิดว่าเป็นเรื่องเล่นๆน่ะ so serious ใช่ไหม ไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องเล่นๆ จริงจัง serious about work. So stressed about work or serious about work, it's different. ลูกค้าประจำครับ มีร้านไหนบ้างไหมที่คุณไปประจำเลย จนเดินเข้าประตูไปเขาชงเครื่องดื่มแล้ว หรือว่าเขาผัด ผัดกับข้าวให้เลย เพราะรู้ว่าสั่งอย่างนี้ทุกครั้ง นั่นคือลูกค้าประจำ เราเรียกว่าอ๋อคำเดียวเลยฮะ regular a regular ลูกค้าประจำ หรืออาจจะบอกว่า a loyal customer. Loyal คืออะไรครับ ซื่อสัตย์จงรักภักดี รักเดียวใจเดียวไม่มีแบ่งไปให้ใครๆ loyal customer อุดหนุนเป็นประจำ a regular or a loyal customer นั่นคือลูกค้าประจำ เกือบทุกคน ไม่ใช่ทุกคน แต่เกือบทุกคน พูดว่า ทุกคนคือ everyone, everybody เกือบคืออะไรครับ Almost, almost everyone, almost everyone นั่นคือเกือบทุกคนนะครับ ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว ใกล้จะถึงตรงนั้นแหละที่เรานัดกันเนี่ย Almost there, almost there ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ใกล้เสร็จละ งานอีกสองบรรทัด รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งใกล้เสร็จละ Almost finished, almost finished ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ในที่สุด ในที่สุด พูดได้หลายอย่างเหมือนกันนะ อาจจะบอกว่า in the end ก็ได้ หรือใช้เป็น adverb ตัวเดียว finally ในที่สุดตอนจบเป็นยังไงนะครับ eventually ที่สุดแล้วอะไรเกิดขึ้น in the end, finally, eventually สุดท้ายตัวที่ ห้าสิบห้า อยู่กับปัจจุบัน อยู่กับปัจจุบันขณะโฟกัสกับเวลานี้ตอนนี้ พูดเป็นสำนวนได้ว่า be in the moment or be present. Present ก็คือปัจจุบันนะครับ present tense อย่างนี้ be present หรือ be in the moment.